แนะนำกันเรื่องของสุขภาพมุมสุขภาพก็ต้องบอกกันเพราะเรามีของดีนั่นก็คือเบต้าวัน เบต้าวันอยู่ได้เพราะคุณภาพ และเป็นคุณภาพ ที่ไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ตัวอื่น สร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองเมื่อภูมิต้านทานตัวเองดี แน่นอนมันไม่มีอะไรหรอกครับที่จะ มาเบียดเบียนเรา ไอ้พวกโรคภัยไข้เจ็บเพราะเราภูมิต้านทานดีและที่สำคัญ เบต้าวันสารจากเบต้ากลูแคน และสกัดจากยีสต์ขนมปังที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ นะฉะนั้นขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยปีนี้สิบปีแล้วครบสิบปีกำลังขึ้นปีที่สิบเอ็ดผมกำลังโกอินเตอร์นะ ก็ไปหลายประเทศที่จะเอาไอ้สินค้าตัวนี้ไปบุก ก็ มันสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ยังสร้างเซลล์เพชฌฆาตที่เขาเรียก killer cell ไอ้ killer cell เนี่ยมันจะสร้างจากการรับประทาน เบต้ากลูแคน แล้วก็ไอ้เบต้าวันเนี่ย ก็ผลิตจากเบต้ากลูแคนผสมวิตามินซีและ คิว เท็น ได้รับอนุญาตการโฆษณาจากอย.ก็เรียบร้อยสบายใจไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงราคาก็ไม่แพง เราหิ้วมาจากอเมริกาเนี่ยร้อยกว่าเหรียญนะ สี่พัน กว่าบาทที่นี่เหลือเพียงครึ่งเดียว ซื้อสี่ขวดยังแถมฟรีหนึ่งขวด นะบุญรวีเอากำไรนิดเดียว นะเพื่อซื้อข้าวสารกรอกหม้อ แต่เผอิญ มันทำให้การตลาดดีขึ้นและขายได้ดีขึ้นก็ มีข้าวสารเหลือก็ไปแจกบ้างแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหนแล้วครับ เพราะเวลานี้พี่น้องเดือดร้อนกันมากก็ต้องช่วยช่วยกัน อ่ะสั่งซื้อก็ได้ พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวคราววันนี้ของข่าวทะลุไมค์ บุญรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันจันทร์ครับตรงกับวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันนี้ทำไมผมขึ้นหัวหรือขึ้นพาดหัวอย่างนี้ ทุบโบสถ์สร้างบ่อน หาเงินเข้าประเทศ หมายความว่ายังไง หมายความว่ารัฐบาลนี้จะทิ้งศาสนามาหนุนเล่นการพนันหรืออย่างไร ครั้งหนึ่งท่านทั้งหลายเคยจำได้ ตอนที่ หน้าเหลี่ยม เขาขาย ดาวเทียมไทยคมให้กับ บริษัทเทมาเซกของสิงคโปร์ มีเพลงของแอดคาราบาวออกมาเพลงหนึ่ง จำได้ไหมครับสมภารเซ็งโบสถ์ สมภารเซ็งโบสถ์ อุปมาอุปไมยคล้ายๆกันเวลานี้ ผมก็เปรียบเทียบศาสนาเหมือนกับโบสถ์จะทุบโบสถ์สร้างบ่อนหรือยังไง ทุบโบสถ์ไม่สนใจแล้ว มามันกินไม่ได้ศาสนากินไม่ได้ เอาบ่อนดีกว่า มันยังมีโอกาส เขาว่านะรัฐบาลเขาว่ายังมีโอกาสจะให้ประชาชนเนี่ย ถูกแจ็คพอต ให้ประชาชนเข้าไปเล่นการพนัน แล้วมันจะมีโชค มันจะมีความเจริญและมันจะมีความร่ำรวย ที่สำคัญ คือรัฐบาลไม่มีปัญญาหาเงินแล้วจะเอาที่ไหนกลุ่มทุนที่ไหนก็ไม่มีไปพูดที่ไหนแต่ละแต่แต่ไปยี่สิบประเทศก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อผมก็เลยเท้าความมา เท้าความมา ฉะนั้นเมื่อวันพุธที่แล้ว เศรษฐาจะคว่ำกลาง ศาลรัฐธรรมนูญหรือจะไม่คว่ำเราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ผมจำเป็นต้องย้อนภาพให้ท่านเห็นว่านี่เป็นความคิดของคน ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล มันจะเป็นเศรษฐาเศรษฐีเศรษฐอย หรือเศรษสู้อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นโทนี่โทนาบอะไรก็แล้วแต่แต่ทำยังไงถึงจะให้ประชาชนมีกิน ทำยังไงถึงจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ออกมาพร่ำพูดเหลือเกินว่ารัฐบาลนี้ปากเป็นประชาธิปไตยแต่ใจมันเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า มีมารยาททางการเมืองเหมือนกับประเทศหลายๆประเทศเขาไหม อย่างญี่ปุ่นอย่างไต้หวันอย่างเกาหลีใต้เขาอยู่ไม่ได้หรอกประชาชนยากจนข้นแค้นอย่างนี้ทอดทิ้งประชาชนอย่างนี้เขาอยู่ไม่ได้ มันจริยธรรมต่ำตระบัดสัตย์ตลอด ความรับผิดชอบต่ำ ความซื่อสัตย์ต่ำโกหกพกลมน้ำกลิ้งบนใบบอนมากอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก ตลดตอแหลไปวันวันหนึ่ง แล้วนี่ไม่มีทางเลือกก็จะมาสร้าง casino อีก สร้าง casino อีกแล้วประชุมกันวันไหนครับเขาประชุมกันเมื่อ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือวันจันทร์เอาแน่ผุด casino ถือฤกษ์วันแม่ซะด้วย นะวันแม่วันนั้นคือวันฉลองครบรอบรอบพระชนมายุของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ทำไมเขาถือฤกษ์วันนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาละไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่มีคำตอบหรอก นะแล้วแต่เขาจะคิดไง แล้วแต่เขาจะคิด คือเวลาเนี้ยหนี้สินสาธารณะมันพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆหนี้สินครัวเรือนไม่ต้องพูดถึงแล้ว สิบหกจุดสอง ล้านล้าน สิบหกจุดสอง ล้านล้าน คนมาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของรัฐบาลชุดนี้ ถามสักคำว่า มีความรับผิดชอบอะไรไหม ผมไม่ต้องยกตัวอย่างอื่นไกลหรอก ไอ้ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทที่ขายภาษีดาวเทียมที่ผมบอกไทยคมอ่ะ ภาษีพวกนี้ตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเอามาจ่ายให้รัฐบาลได้ไหม เหมือนกับจำนำข้าวทำชิบหายแล้วหนีไง ขายปตท.เอาไปแปรรูปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สัญญาซื้อไฟฟ้าจนทำให้พวกเรานี่เป็นหนี้สะดือบวมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ห้าพัน เมกะวัตต์ ห้าพัน เมกะวัตต์ เอาแต่ประโยชน์ตัวเองขายบ้านให้กลุ่ม จีนสีเทาขายทั้งหมู่บ้านเอาเอานอมินีเข้าไปซื้อนี่คือผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่า เอาอย่างนี้ ผมจะเล่าให้พี่น้องทั้งหลายว่า ท่านเชื่อไหม ว่ารัฐบาลเนี่ยของเศรษฐาเนี่ย บริหารประเทศแบบจงใจทำให้เศรษฐกิจถดถอย โดยไปรื้อเงินงบประมาณด้านการลงทุนของรัฐบาล สองแสนล้านบาท ที่ลุงตู่ทำไว้ เอาเงินพวกนี้ออกมา ออกมา ไปทำให้เงินหมุนเวียนในประเทศมันชะงัก และงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันก็ล่าช้าออกไปเท่าไหร่ครับออกไปตั้งแปดเดือน ออกไปแปดเดือนล่าช้าออกไปแปดเดือน มันก็สะเทือนสิครับ มันสะเทือนเป็นลูกโซ่ เรียกว่า มันสะเทือนเป็นลูกโซ่แปดเดือนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างงานของบริษัทต่างๆทำให้ความเชื่อถือต่อนักลงทุนเนี่ย มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นแบบต่อเนื่องมาเรื่อยเริ่มตั้งแต่จุดประเด็น ในช่วงเรื่องของเงินดิจิตอลในประเด็นวิกฤตหรือไม่วิกฤต ก็ตอบโต้กัน มีความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคือแบงก์ชาติ ก็ทำให้เชื่อได้ว่าเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย จะกลับมาในกระบวนการโฆษณาชวนเชื่อโดยมีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลัง หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยบุญรวีทำไมรัฐบาลจงใจบริหารงานให้ผิดพลาดวะ ทำให้ผิดพลาดเพื่อให้มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเพราะรัฐบาลนี้หาเสียงด้วยวิธีรณรงค์ว่าประเทศไทย เจ๊งมาแปดปีวิกฤตมาแปดปีและบอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหา แต่เมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาล กลับรื้องบประมาณใหม่ทำให้เม็ดเงินไม่น้อยกว่า สองแสนล้านบาทซึ่งเป็นงบประมาณด้านการลงทุนของรัฐบาลเนี่ย มันหายไป มันหายวับไปกับตา หายวับจากระบบเศรษฐกิจเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าแปดเดือน เกือบปีครับ แล้วถามว่ากระทบต่อเศรษฐกิจไหม พี่น้องประชาชนทั้งหลายขายสินค้าไม่ได้เปิดร้านขายไม่ได้ขายข้าวผัดไม่ได้ขายข้าวแกงไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้รายได้ ลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย พี่น้องทั้งหลายก็สังเกตก็รู้แต่ไม่รู้สาเหตุมันเกิดจากอะไรวันนี้ผมมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลาย เล่าให้ฟังเปิดหน้ากากให้ฟัง ว่าเรื่องทั้งหลายเนี่ยมันกระทบต่อธุรกิจที่เกี่ยวพัน เกี่ยวพันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก่อสร้างธุรกิจภาครัฐหรือว่า supply chain ทั้งหมดครับ มันมาจากเงินงบประมาณที่หายไปจากระบบเศรษฐกิจ สองแสนล้านบาทมันก็เลยทำให้เงินหมุนเวียนเนี่ย ที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ในบ้านเราเนี่ย อาจจะหายไปถึงหนึ่งล้านล้านบาท ถามว่าถ้าหายไปถึงหนึ่งล้านล้านบาทอย่างที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ย มันก็จะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้น เพราะมันส่งผลให้บริษัทในตลาดหุ้นไม่สามารถ หาเงินมาลงทุนใหม่ๆได้มันมันอะไรมันขาดแคลนเงินสดหมุนเวียนไง เมื่อขาดแคลนเงินสดหมุนเวียนมันไปกระทบเงินกู้ในส่วนของหุ้นกู้ รัฐบาลไม่แก้ปัญหาที่ตัวเองก่อนะครับ แต่ดันกลับไปใช้วิธีเลี่ยงบาลี กลับไปใช้วิธีเบี่ยงประเด็นและโยนความผิด ให้กับแบงก์ชาติ บอกว่าแบงก์ชาติเนี่ย ทำให้ดอกเบี้ยสูง ซึ่งจริงๆแล้วไปถามนักวิชาการเขาบอกเอ้ยบุรวีไม่ใช่หรอก ไปโยนโคลนไปโยนขี้ใส่แบงก์ชาติ มันไม่ใช่หรอกปัญหาจริงๆเกิดจากอะไรเกิดจากเงินสดหมุนเวียนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้มันหายไปจากระบบเศรษฐกิจ ทำให้แม้จะมีคนต้องการจะกู้เงิน เพื่อซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือว่าซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ อาจจะกู้ไม่ได้ ถามมาทำไม เพราะอะไรครับเพราะกระแสเงินสดของคนนั้นไม่ดี หรือแม้แต่นิติบุคคลบริษัทต่างๆจะกู้ก็กู้ไม่ได้เพราะกระแสเงินสดของกิจการไม่ดีมันค้าขายไม่ได้ นะลดระดับการ ลดระดับลดระดับเอาเลเอาคนงานออกไปผลิตน้อยลง ทำให้เงินเฟ้อของแพงขึ้นเพราะผลิตน้อยลง ไม่ก็อยู่ไม่ได้กิจการไม่ดีที่แปลความก็คือกิจการไม่ดีส่วนคนที่กู้ไปแล้วบางส่วน ไม่สามารถชำระเงินกู้ได้จะเอาที่ไหนมาชำระล่ะ แต่ก่อนเงินหมุนเวียนดีขายดีค้าดี ได้เงินมาก็เอาไปชำระดอกเบี้ยเอาไปจ่ายให้ธนาคาร จนกระทั่งนี้มาปีนึงแล้ว หาเงินไปจ่ายธนาคารไม่ได้เพราะกระแสเงินสดไม่ดีไง ขาดเงินที่จะได้จากการประกอบกิจการ ไม่ใช่เพราะดอกเบี้ยสูงที่รัฐบาลไปด่าแบงก์ชาติไม่ใช่ อัตราดอกเบี้ยในในประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วผมเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วมันยังต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยของอเมริกานะ ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกา ห้าจุดห้า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ครึ่งต่อครึ่งเลย มันก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยแม่งย้ายไปลงทุนในอเมริกาด้วยซ้ำไป คนที่กู้ไปได้ก่อนหน้านี้ที่กู้เงินไปได้ก่อนหน้านี้ เขาก็ถูกประเมินศักยภาพ ว่าการจะใช้หนี้คืนจะสามารถใช้หนี้คืนมามันเจ๊งบงไปหมดนะ นะเพราะอะไรเพราะคุณต้องการจะทำโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล นี่คือหลักใหญ่แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมันเจ๊งไปหมดเพราะ คุณไปประหยัดเงินก้อนนี้ไปบีบเงินก้อนก้อนนี้เอาไว้เพื่อจะมาใส่ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตคือไปรื้องบประมาณไง ไปรื้องบประมาณ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกือบปีแล้วนะครับ มันเกือบปีแล้วและไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนี่ผมเดาไม่ออกจริงๆในเรื่องนี้หันลีหันขวางหาเงินไม่ได้ไม่มีกลุ่มทุนที่จะมาลงทุนคว้ารายได้กูจะเอาขี้ลอยตามน้ำกูก็จะคว้าขี้มานะเหมือนกับเรื่องของ เหมือนกับเรื่องของ บ่อน casino ที่ตัดสินใจจะเอามาที่ผมขึ้นพาดหัววันนี้ทุบโบสถ์ ก็คือกูไม่สนใจศาสนาแล้วกูจะเอาอย่างเดียวจะสร้างบ่อนหาเงินเข้าประเทศหาเงินเข้ากระเป๋ากูอย่างเดียว เออ นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นครับ มันเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องท้าทายสังคมไทยอย่างการเปิดบ่อน casino เนี่ย มันเป็นความคิดของใครนะ ความคิดมันเกิดจากความคิดของพี่เหลี่ยม นะทักษิณคิดเพื่อไทยทำจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าถึงขนาดไปดูที่ที่ภูเก็ต ถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยจะต้องรีบทำนะเพราะมีบริษัทเขาสนใจอยู่ก็คือ casino ใหญ่ที่มาเก๊ากับ ที่ไหน ที่สิงคโปร์ คือมารีนา นะกลุ่มมารีนากลุ่มทุนมารีนาในมาเก๊าก็คือกลุ่มทุน หลาย casino ที่ทำจน จนร่ำรวยสะดือบวมเขาก็อยากจะมาตั้งที่ภูเก็ตแต่ขออย่างเดียวเขาขอ เขาขอเก้าสิบเก้าปีเช่าเก้าสิบเก้าปีพี่น้องประชาชนบอกเฮ้ยงั้นไม่ได้มันขายชาติดีกว่า พี่น้องทั้งหลายครับ มันคิดเรื่องนี้มานานแล้วไอ้เหลี่ยมเนี่ย เขาคิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลของสมัครสุนทรเวช ไปโฆษณาชวนเชื่อว่า ข้อดีของ casino มันก็มีทั้งดีและไม่ดีครับ มันมีทั้งดีและไม่ดี ก็ไปดูกัมพูชาที่มันตั้งรอบกัมพูชาตามชายแดน ไม่เห็นมันเจริญรุ่งเรืองเลย คนไทยแอบไปเล่นสิบบาทก็เล่นได้ เสร็จแล้วหมดเนื้อหมดตัว หลายอาชีพ โดยเฉพาะครูเยอะที่สุดสุดที่เขาไปเล่นในในบ่อนปอยเปตในแดนในในบ่อนบ้านแหลมหรือในบ่อนผักกาดรอบเมืองในประเทศลาวก็มีเต็มไปหมดผมไม่ผม ผมเนี่ยเข้าใจว่าเขาต้องการหาเงิน แต่เมื่อตั้งแล้วมันหาเงินเข้าบ้านไม่ได้ มันก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ และหลังจากนั้นก็เกิดแก๊งมิจฉาชีพซึ่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามาบุกระดมปล้นสะดมคนไทยเข้าไปอีก ตอนแรกเนี่ย คุณสมัครเข้ามาเป็นนายกในนามของพี่เหลี่ยมเขาคือรัฐบาลไทยรักไทยโดนยุบใช่ไหมแล้วมาเป็นรัฐบาล พลังประชาชน คุณสมัครเคยเล่าให้ฟัง บอกว่าสมัยที่เขาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณสมัครว่าผมเดินทางไปดู casino ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ตอนนั้นอยู่ระหว่างการทดลองให้มี casino โดยได้นำเรือโดยสารลำใหญ่ มาใช้แล้วนำมาจอดที่อ่าวมาริกา ที่ที่ฟิลิปปินส์ เขาให้จัดเป็น เรือ casino ขนาดใหญ่ มีทหารไปเฝ้า ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเล่นคือจอดชายฝั่งเลย นะแล้วก็มีสะพานข้ามไปสักสิบเมตรยี่สิบเมตร โดยให้แสดงพาสปอร์ต แล้วเข้าไปเล่นได้ ส่วนคนฟิลิปคนฟิลิปปินส์ ก็ซื้อบัตรผ่านประตูเข้าไป นะประมาณปีละ ห้าหมื่น บาทถึงจะเข้าไปเล่นได้มีรูปติดบัตร แต่เมื่อรายงานให้นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นทราบ ก็ต้องถูกเก็บใส่ลิ้นชักคุณสมัครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยในช่วงนั้น หลังจากนั้นอีกสองปีที่ฟังคุณสมัครเล่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฟิลิปปินส์ก็เปิด casino ของรัฐบาลอย่างเป็นทางการมีสิบแห่งทั่วประเทศ อยู่ในกรุงมะนิลาห้าแห่ง และเมืองท่องเที่ยวอีกห้าแห่งถือเป็นธุรกิจที่รัฐบาลทำเอง นะนี่ที่ฟิลิปปินส์ ส่วนมาเลเซียอยู่ที่เกนติ้งไฮแลนด์ ที่กัวลาลัมเปอร์ มีห้าแห่งอยู่บนยอดเขา ผมก็เคยไปดูงาน นะ เขาไม่ให้คนมุสลิมเข้านะครับ ในสิงคโปร์ เขาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนสิงคโปร์ที่เป็น resident เป็นคนท้องถิ่น เขาไม่ให้เข้าถ้าจะเข้า แต่ก่อนเขาเก็บค่าผ่านผ่านประตูร้อยเหรียญ หรือหนึ่งร้อยเหรียญฮ่องกงประมาณสอง สองพันสองพันเจ็ดเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ เข้าได้คุณต้องมีสถานะคุณต้องมีตังค์คุณจะเข้าไปเล่นได้แล้วให้แค่วันเดียว นี่สิงคโปร์ สมมุติว่าตัวเลขที่เห็นกันว่ารายได้จะเข้ารัฐเนี่ย คนละห้าหมื่นบาทสิบคนก็ห้าแสนหนึ่งร้อยคนก็ห้าล้านพันคนก็ห้าสิบล้านหมื่นคนก็ห้าร้อยล้าน นะถ้าสองหมื่นคนก็พันล้าน อย่างนี้รัฐบาลจะเอามาทำอะไรก็ได้เขาว่างั้นนะ นี่นี่คิดเพ้อเจ้อเลอะเทอะไป ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้แต่ถึงเวลา มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คือบทเรียนมีที่สปป.ลาวเห็นไหมที่น้ำงึม ที่ด่าน ด่านระหว่างข้ามจาก หนองคาย ไปเวียงจันทร์ ก็มี และทราบข่าวว่ามีอีกหลายแห่ง มันก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลลาวเนี่ยร่ำรวยจาก casino คนที่มีสตังค์ เขาก็ไม่อยากเข้าไปเล่นเขาไม่อยากให้คนเห็นว่าเขาเข้าไปเล่นที่ภูเก็ต เขาบินไปเกนติ้งไฮแลนด์เขาบินไปสิงคโปร์เขาบินไปมาเก๊า ค่าเครื่องบินหมื่นเดียว เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะเขาไปเล่นที่นั่น ฉะนั้นการจะเปิดบ่อนเนี่ยใน casino ในพัทยาและอีกสิบแห่งทั่วประเทศเนี่ย มันเป็นการประจานตัวเองครับพี่น้องทั้งหลาย ประจานตัวเองหลายคนที่ชอบ casino เนี่ย เขาบอกไม่เป็นไร ลอตเตอรี่ก็มี นะกองสลากก็เล่นการพนันกันทักทุกวันที่หนึ่งกับสิบหก เราทำไมจะเปิดบ่อนไม่ได้ แต่คนที่เขามีความ นับถือในศาสนา เขาไม่อยากจะเอาสิ่งที่เป็นอบายมุขพวกนี้มา เขาไม่มีอบายมุขพวกนี้มา รัฐบาลก็อ้างว่าจะเป็น entertainment มีสถานบันเทิงจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้มีอาบอบนวดมีโรงแรม นะมีมีอะไรนะมีสนามกอล์ฟ นะแล้วก็มีสนามม้ามีอะไรไปขุดมาหมดนึกอะไรได้กูก็ใส่ไปหมดเมื่อวันจันทร์ที่สิบสองที่เขาประชุมกัน เขาประชุมกัน คือหา หากินไม่ได้แล้วรัฐบาลชุดนี้ มันไม่มีทางจะทำให้บ้านเมืองงอกเงยครับ มันก็เลยกลับมาเป็นอย่างนี้ไง นี่ผมเท้าความให้เห็น เท้าความให้เห็นว่าเขาคิดยังไง ทีนี้ ถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมาในไม่นานนี้ ไอ้อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วจะทำไง ก็ต้องไปคิดกันใหม่ เรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำ เรามี ทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะ ทำไมเราไม่คิดเอาทรัพยากรของธรรมชาติ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หาเงินโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันเต็มไปหมด แต่มันเป็นของกลุ่มทุน ไปถวายให้กลุ่มทุนหมด ทองคำแร่ทองคำก็มี แร่อื่นอีกเยอะแยะอยู่ในมือกลุ่มทุนหมด นี่คือสร้างความเจ็บใจให้คนไทยมากเขาเป็นเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของประเทศไทยเป็นเจ้าของทรัพย์ในดินสินในน้ำแต่ไม่มี ไม่มีเงินครับ แหล่งน้ำมันขุดใกล้บ้านไปดูพิษณุโลกสุโขทัยโอ้โหมีเจาะน้ำมันขึ้นมา แต่คนที่อยู่ห่างบ้านที่อยู่ห่างจาก แหล่งที่เจาะน้ำมันเนี่ยไม่เกินห้าร้อยเมตรไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรแต่จนตายโหงอ่ะ แต่จนตายโหง ไม่มีจะกิน ไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อนี่คือคนไทย นี่คือการบริหารราชการโดยรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว ถึงเวลา ก็ไปแบมือขอเงินกลุ่มทุนเอามาซื้อเสียงตอนเลือกตั้ง แล้วก็กลับมาเป็นรัฐบาลมันก็อยู่กันอย่างนี้แล้วพี่น้อง มันก็อยู่กันอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดไทยใครฟังเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ถึงมาพูดเรื่องนี้ยังไง ทุบโบสถ์ สร้างบ่อน หาเงินเข้าประเทศ แล้วจะสำเร็จไหม นี่ผมพูดให้ท่านคิดนะครับ ผมไม่ได้ออกมาขัดขวางแต่ผมให้ท่านคิดเพราะมีบทเรียนกับประเทศข้างเคียงมาแล้ว ว่ามันเปิดบ่อนแล้วทำให้ประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ครับท่านทั้งหลาย นี่คือข่าวทะลุไมค์ ประจำวันนี้ ประจำวันนี้ จากการสนับสนุนรายการของ เบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ วิตามิน เอ และ คิว เท็น โปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเบอร์โทรศัพท์หน้าจอ ไม่ต้องไม่ต้องคอมเมนต์มาถามผมนะครับ ขี้เกียจไปแย่งงานพนักงานกับการตลาดเขานะแล้วผมไม่ตอบใครสักคนหนึ่งก็เบอร์โทรศัพท์ก็มีกูไปถามเขาได้ นะเพราะผมมีงานด้านอื่นเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด นะก็ตะลุยไปปีนี้เป็นปีที่โกอินเตอร์ ขณะที่ผมพูดกับท่านนี่ผมไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนผมไม่บอก <laughs> อ่ะก็ทำหน้าที่เป็นเซลแมนของบริษัทจริงๆตั้งใจจะเป็นเซลแมนของประเทศเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำสินค้าโอท็อปมีเยอะแยะหมดปรับปรุงให้ทุกคนมีงานทำทุกบ้านทุกตำบลตั้งใจอย่างนี้จริงๆแต่โอกาสผมไม่มีครับ อยากหาเงินเข้าประเทศ ฉะนั้นนโยบายของผมนโยบายของพรรครวมใจไทยไม่เคยคิดประชานิยมไม่เคยคิดเรื่องแจกเงินแต่คิดจะทำอาชีพ คิดจะสร้างอาชีพให้คนไทยได้มีงานมีอาชีพและสินค้าทุกอย่างที่ผลิตในตำบลส่งออก ส่งออกโดยผมเนี่ย มี ประสบการณ์ที่จะทำได้ และเมื่อเข้าไปบริหารจะร่วมกับทูตการค้า ซึ่งเป็นทูตการค้าของกระทรวงพาณิชย์เฮ้ยสูตรถอดเน็กไทออกไว้เฮ้ยไปเป็นพ่อค้ากัน ทุกประเทศ หลายประเทศต้องการไอ้นู่นต้องการข้าวต้องการไอ้นี่ต้องการไอ้นั่นเราไปขายของแล้วเอาเอาเงินกลับเข้ามา มันต้องคิดทำอย่างนี้ มันต้องคิดหาเงินเข้าประเทศอย่างนี้ นะเลิกทะเลาะกัน การเมืองอ่ะเลิกทะเลาะกัน นะ รัฐธรรมนูญว่ากันไปเสียงข้างมากหยุดซื้อเสียงหยุดโกงและก็หยุดที่จะบ่อนแซะสถาบันหยุดที่จะล้มล้างการปกครอง โดยเอาเงินต่างชาติเข้ามาเพื่อล้มล้างการปกครองในบ้านเรา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้าสงสารลูกหลานเวลานี้เป็นหนี้เป็นสินไม่รู้กี่สิบล้านล้านแล้วนะ หันหน้ามาหากัน เรื่องของรัฐบาลใครเสียงข้างมากเอาไป ก้าวไกลเขามีเสียงข้างมากเขาที่แล้วก็ควรจะเขาเป็นรัฐบาล นะไอ้ทางนี้ก็บอกให้ยังไงคุณตั้งไม่เสร็จคุณตั้งไม่สำเร็จรัฐบาลเพราะไม่มีพรรคการเมืองเขาเอาคุณด้วยเพราะคุณไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่าไปโทษอะไรต้องโทษตัวเอง เพราะคุณไม่มีเพื่อนไงก้าวไกล มาเป็นพรรคใหม่ก็ <laughs> กำลังเลอะเทอะกันอีกอยู่แล้วพรรคประชาชนตั้งได้ไม่ได้ไม่รู้แผลเต็มตัวเลยตอนนี้เอาตามดูกันต่อไปพี่น้องทั้งหลายว่ามันจะไปลงเอยอย่างไรครับ